สวัสดีครับ พบกับ Iron James Channel ครับ วันนี้ขอตามกระแสกันสักหน่อยนึงครับ มาประกอบ ตู้อบบอนสีกันครับทำจากท่อ PVC ง่ายๆนะครับผม สำหรับที่ใคร ยังไม่ได้เคยลองทำแล้วก็ขอดูวิธีตัวนี้นะครับการประกอบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบฐานก่อนนะครับ ตู้บอนสีตู้นี้กว้างอยู่1เมตร ยาว2เมตร สูงอยู่ประมาณ1.20 เมตรครับอันนี้ก็ทำเองไว้ที่บ้านนะครับผม นี่ก็จะมี2ชุด ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นครึ่งละเมตรนะครับ ต่อกันเป็น2เมตร เสามีอยู่6ต้นนะครับแล้วก็ใส่ตัวข้องอ3ทาง90ก่อนเป็นตัวตั้งก่อนสำหรับเสาเขา นะครับประกอบเข้าฐานก่อน อัดให้แน่นครับแต่ใช้ค้อนตีแรงนะครับ ตีแรงนี่แตกเลยนะ โอเค อันนี้ก็เสาเดี๋ยวช่างเจมใส่เสาก่อนครับ เสาตรงนี้มีอยู่6ต้นครับ โอเค ยัดเข้าไปครับ จัดไป แรป แน่นๆครับ แน่นๆเลย ให้ดีก็ใช้กาวเลยนะครับผม ใช้กาวก็โอเคนะครับ แน่นจัดแต่ว่าถอดไม่ได้แล้ว โอเคเรียบร้อย เสานะครับ6ต้น เรียบร้อยเหมือนสร้างบ้านเลยครับ ฐานรากขึ้นเป็นเสา นี่ก็ใส่ตัวนี้น่าจะเป็น นี่ก็เป็น ต้องใส่4ทางนี่4ทาง4ทางแต่เป็นข้องอในตัวครับ ใส่ที่หัวก่อน ปึ๊บ ง่ายๆครับไม่ยาก ทำตามได้เลยครับเนี่ยใส่ทุกตัวเลยครับ6ตัวปึ๊บเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้จะเป็นตัวต่อสำหรับข้องอ45อีกทีนึงเพราะเราจะใส่เป็นจั่วขึ้นเป็นจั่ว เดี๋ยวก็ใส่เส้นรับน้ำหนักเข้าไปด้านข้าง จัดไปครับง่ายๆครับ นี่ โอเค จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับจะเป็นบ้านแล้ว ประกอบ ไม่ถึง5นาทีครับเสร็จเลย ปึ๊บทีนี้ เรียบร้อยทีนี้ก็ใส่ จั่วเขาละ ทำหลังคาละนี่ครับข้องอ45แต่เราใส่ตัดท่ออีก6เซน ให้เสียบเข้าไปก่อน ข้องอที่รับด้านล่างก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็จะใส่จั่วละ ปั๊บ นี่ โอเคครับ ตัวจั่วนี่จะอยู่ประมาณ70 60กว่าครับ 60% ก็ใส่เข้าไปปุ๊บเขาจะได้องศาเขาพอดีเลย อันนี้ก็จะมีตัวต่ออีกทีหนึ่ง เป็น3ทางนะครับ ครับใส่จั่วก่อน โอเคครับ แล้วก็จะมี3ทาง เชื่อมต่อกันอีกทีหนึ่งหัวท้าย ตรงกลางก็จะเป็นเหมือน4ทางนะครับรับกัน รับองศาก่อน นี่เป็น90เลยนะครับ ตัวจั่วเป็น45แล้วตัวกลางเป็น90รับกันเลยปุ๊บพอดี ครับอันนี้ก็ใส่เส้น เป็นเส้นวิ่งตรงกลางอีก2เส้นก็จบแล้วง่ายๆเลย ไม่ถึง5นาทีจบเลยนี่ครับ ครับอัดแน่นๆครับเดี๋ยวยกไปหลุด พลั่ว เสียเวลาประกอบใหม่อีก
ไงบ้างครับ
นี่เรียบร้อยแล้วครับนี่
ง่ายๆ
ตู้อบบอนสีง่ายๆเลยครับ
20 นาทีเองประกอบเสร็จแล้วครับง่ายๆเลยดูช่องเกมครับผม
โอเค เนี่ยครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ